สวัสดีครับพวกผมนาย Kururu LABO นะครับ กับ ILDF นะ ไม่ได้มา cast เกมนะตอนนี้ เดี๋ยวจะมาสอนเกี่ยวกับการทำ mod Minecraft นะครับแหมวางมือไปนานแบบลืมไปหมดแล้วไม่รู้แม่งทำไงแม้แต่ Minecraft ผมยังไม่ได้ลงไว้ในเครื่องเลยเนี่ย ซื้อไอดีแท้มาเพื่ออะไรวะเนี่ยไม่ได้เล่นเลยไม่มีเวลา เดี๋ยวขั้นแรกเราก็นะเหมือนเดิมโหลด Minecraft แน่มันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะไม่มี Minecraft มันก็ ไอ้นี่ไม่ได้ทำ mod ไม่ได้ เดี๋ยวขอ login ก่อนสักครู่สักครู่ login เสร็จแล้วเดี๋ยวผมขอโหลดแป๊บนึง แหมเริ่มตั้งแต่แบบโคตร basic เลยนะเธอบอกว่าพี่ทำไงนะโถถุยเลยอะแม่ แหมทำให้ดูตั้งแต่ดาวน์โหลด Minecraft เลยเนี่ย แหมถ้ายังลง Minecraft Forge ไม่เป็นอีกนี่ก็ เอ็นนะครับน้องแหมเลิกทำเถอะเชื่อสิ <laughs> เดี๋ยวก็โหลดเป็น Minecraft jar มาครับแหม เป็นเซิร์ฟเวอร์นะโหลดแบบเซิร์ฟเวอร์เก็บไว้อย่าทิ้ง แล้วกดเปิด Minecraft ก่อนขั้นแรกปุ๊บเดี๋ยวให้มันโหลด Minecraft ให้เสร็จก่อน ตอนนี้ก็ ping เยอะเนื่องจากอัพโหลดคลิปอยู่เนี่ยฮะ เป็นเลือ3เป็นคน cast เกมแหมเพิ่งหัด cast ไม่มีอะไรมากหรอก นี่น่าจะเป็น launcher ใหม่ผมก็เพิ่งรู้เนี่ยว่าเป็น launcher อย่างเงี้ยเนี่ย ขั้นแรกเราก็เข้า password เลยนะ เมื่อกี้คีย์บอร์ดเป็นอะไรวะ <laughs> ปุ๊บเข้าไป login ครับ หน้าตาใหม่ก็ถือว่าแบบ ใช้ได้นะทำไมมันเป็น 1.2.3 วะ อ๋อมันแค่ launcher แล้วดูยังไงอะว่าโหลดอะไรเสร็จอ่ะช่างมันปล่อยให้มันโหลดไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเข้าได้เดี๋ยวว่ามีเสียงขึ้นเอง ต่อไปแล้วเข้า Minecraft Forge นะครับแหมไม่ได้เข้านานๆแบบนี้คิดถึงเลยเว้ยเมียนครับเขียนผิด <laughs> ต้องเป็น Minecraft Forge นะครับแหม เข้าปุ๊บมันก็จะเด้งไปหน้าที่ฟอรัมให้เหมือนเดิมปุ๊บเข้าไปที่ Release ปึ๊บอันนี้เดี๋ยว สักครู่เดี๋ยวบอกอะไรข้างล่างไว้ อันนี้เราก็ไปหา Minecraft ดาวน์โหลดนะ เราน่าจะเป็น 1.2 น่าจะใช่มั้ง น่าจะใช่แหละ <laughs> ขั้นแรกเราก็ไปโหลดที่ recommended หรือว่าไฟล์เซิร์ฟเวอร์ก็ได้ พอเข้าไปที่ไฟล์เซิร์ฟเวอร์เลยดีกว่า เอ๊ะ เอา recommended ดีกว่าเพราะว่าเขาแนะนำมาเวอร์ชันนี้มันน่าจะไม่มีบั๊กเพราะเวอร์ชันในไฟล์เซิร์ฟเวอร์น่าจะมีบั๊กกันแหละนะ ซึ่งเราก็ต้องโหลดแบบ source file not for what the fuck แหมไฟล์ไม่มีไปโหลดข้างในก็ได้วะ แหม กะจะไม่ให้โหลดใช่ไหม ปึ๊บ 1.6.2 แน่นอน installer Javadoc Universal เราไม่ลง installer หรอกเราก็ลงแบบ src src ปึ๊บแล้วก็รอ รอ 5 วิ ที่จริงมันมีวิธีการแกะ URL อยู่นะ แต่ช่างมัน สนับสนุนเขาหน่อย เขาอุตส่าห์ทำ mod มา แล้วก็รอแหม 5 วิทนหน่อย โหลดครั้งเดียว ปึ๊บ ดาวน์โหลด โหลดแบบซอสมานะ ซอสนะเท่านั้น ซอสเท่านั้นนะ ไม่ใช่ซอสตาภูเขาทองนะ source code ครับ อ่ะ โหลดมา 1.62 เสร็จแล้วก็ Universal ไว้โหลด อันนี้ไว้ใส่ตอน test นะ แต่เราไม่ต้องหรอก เพราะเราก็เป็นคนแค่เขียน mod เฉยๆ ถ้าจะลง mod ก็โหลดแบบ Universal มาลงตัว Minecraft ธรรมดานะ ซึ่งตอนนี้ไฟล์แม่งก็โหลดโคตรนานเลย 0.4 ไม่ขยับเลยอะ โด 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 หูหู 11 KB ต่อวิ อัพคลิปอยู่ก็อย่างเงี้ยแหละ เน็ตช้าแถมนี่ด้วย sorry username or password incorrect forgot password forgot หาอะไรไหม <laughs> กูก็เพิ่งกันนี่ไปไม่ใช่เหรอ เพิ่งล็อกอินในเว็บไซต์ไปมันก็รหัสนี้แหละ ได้แหละ อะไรวะ Kururu LABO new profile edit file ก็เนี่ยแหละเหมือนเดิม 1.6.2 เข้าไป เดี๋ยวลอง play ก่อน Killing Library อะไรก็ไม่รู้ Job version ดาวน์โหลด Library รอไปก่อน พอไงเราก็ต้องเราโหลดไหมครับ Forge ดูเดีย ไม่ขึ้น5ที ไม่ขึ้นเป็น7เป็น5เป็น7อย่างเงี้ย ลำบากใจ ไม่ได้ทำมานานก็เหนื่อยกันนะ ผมก็แอบไปทำเมเปิลมาส่วนหนึ่ง ซึ่งแม่งโคตรปวดหัวเลย แม่งยากกว่า Minecraft ประมาณ10เท่า 20 เท่าได้ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้ส่วนเมเปิลเราทำไว้วันนี้คลิปนี้เรามาสอน Minecraft ไหม เราโหลดกัน ตืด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  แหมมันโหลดนานซะจริงๆ เดี๋ยวก็ไปตัดคลิปแล้วกันนะ เราก็ตัดมาทีกับตรงนี้นะ ซึ่งผม ไปงงกับวิธีลง Forge ไปโหลด MCP มาไปโหลดอะไรมา โอ้ยอะไรก็ไม่รู้เวอร์ชันเก่าแม่ง ทำอย่างงู้นทำงี้ยุ่งยาก เดี๋ยวนี้ Forge แม่งทำแบบอะไรสำเร็จรูปผมไปอ่านมา ซึ่งเราก็แตกไฟล์ใน Forge เดี๋ยวผมแตกไฟล์ไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยแล้วกันนะ ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เป็น Kururu LABO Mods แล้วกัน มันก็จะเจอปุ๊บ install.cmd เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ แค่กดดับเบิลคลิกปุ๊บ เราไม่ต้องไปโหลด MCP ให้ยุ่งยาก ไม่ต้องโหลดอะไรให้ยุ่งยาก เพราะว่าไอ้ Forge ไอ้ Forge อันเนี้ยแม่งจะโหลดให้เห็นไหมอัตโนมัติเลยนะ checking MCP zip may take a time to download บอกว่าต้องใช้เวลานิดหน่อย สำหรับการดาวน์โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวก็รอไป แล้วก็ต้องตัดคลิปอย่างแง่ ตัดอีกแล้วเนอะ เราก็ตัดมาตรงนี้กันเลยนะครับ โอ้โห แม่งโหลดเกือบ 20 นาทีอะครับ เพราะผมใช้เน็ตแบบบางครั้งอยู่โหลดเกม อัพคลิป โหลดนู่นโหลดนี่ แต่ไม่ใช่คลิปโป้นะแหม คลิป cast เกมผมเองแหละ ยังไงก็ติดตามรับชมด้วยแล้วกัน หลังจากอันนี้ครับ มันปล่อยกด อี แต่มันคลิกที่ install ฮะ มันก็จะทำการ patch ไฟล์ดาวน์โหลด ตัวเกม ดาวน์โหลด MCP ดาวน์โหลดแม่งให้ทุกอย่าง ทำแบบให้สมบูรณ์ทุกอย่างเลย จะไม่มี error นะครับ เราสังเกตจาก log อย่างเงี้ยนะครับ แล้วพอเสร็จแล้วมันจะเขียนว่า Minecraft Forge Setup Finished Finished อ่ะประมาณนั้นแหละ แล้วก็ press a key to continue บอกให้กดคีย์อะไรก็ได้ เพื่อทำเนินการต่อไปก็กดปึ๊ก มันก็จะจบไปใช่ไหมอ่ะ อันนี้คือเสร็จแล้ว เสร็จสิ้นการลง Minecraft Forge สำหรับคนที่พัฒนานะ แล้วก็ไปเปิดที่ Eclipse ปึ๊บ เราก็ไปเลือกที่ ของผมจะอยู่ที่ Desktop นะ Kururu LABO Mods Desktop Desktop Kururu LABO Mod ปึ๊บ จะเห็นโฟลเดอร์ MCP เห็นไหม MCP ปึ๊บ เสร็จแล้วก็จะเห็น Eclipse เข้าไป กดโอเค โอเค go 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 พร้อมจะบุกกันมานานแล้ว มันเป็นอะไรที่นานมากสำหรับผม ถ้าผมไม่ได้อัพคลิปไม่ได้โหลดเกมอยู่ก็แป๊บเดียวก็คงเสร็จแล้วล่ะ ไออาทิตย์เนี้ย ปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าต่างเหมือนเดิมเลย ซึ่งผมโคตรคิดถึงเลยไม่ได้แตะนานๆเสร็จแล้วก็ขึ้นโฟลเดอร์ Minecraft ก็มี src ซึ่งตอนนี้เราก็จะสามารถ new ในนี้ได้ ก็คือ chapter ต่อไปนะครับ คือ chapter นี้จบแล้ววิธีการลงเพื่อพัฒนา Minecraft Mod ใน 1.6.2 โอเคนะ โอเค จบแค่นั้นแหละ จบแล้ว จบ